สวัสดีครับโอ
สวัสดีค่ะ
้
สวัสดีค่ะ
น้องๆมาจากคณะไหนสถาบันไหนกันครับ
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศา
โอ้โหนะ
สตร์
เค ยู เออนะ วันนี้จัดอะไรพิเศษมาให้กับน้องๆที่มางาน Open House บ้างครับ
เรียกได้ว่าเราเนี่ยขนทัพมากันทั้งทุกคนทุกชั้นปี ขนทัพไม่ว่าจะเป็นความเลิศความสนุก และก็ข้อมูลข่าวสารดีๆ แน่น ๆ จากคณะเรามาให้น้องๆทุกคนเลยค่ะ
โอ้โหนะ ถ้าเกิดน้องๆ อยากจะเข้าคณะแพทย์ม.เกษตรเนี่ยแหมต้องเข้ามายังไงฮะ
เข้าได้ตั้งแต่รอบ หนึ่ง รอบ สอง แล้วก็รอบ สาม เลยค่ะ รอบ หนึ่ง เนี่ยเราก็จะมีรอบรับตรงแบ่งเป็นในส่วนของ portfolio แล้วก็ในส่วนของโครงการเรียนล่วงหน้าค่ะ แล้วก็รอบที่ สอง รอบของโควต้าเนี่ยก็สามารถติดตามได้ว่ามีจังหวัดไหนได้บ้าง แล้วก็รอบที่ สาม รอบของกสพทเลยค่ะ
อืม แล้วที่นี่มันพิเศษกว่าที่อื่นยังไงครับ
ที่นี่เรียกได้ว่าอ่ะให้ทุกคนพูดดีกว่าว่ามันพิเศษยังไง ถ้าต้องนิยามหนึ่งคำทุกคนจะนิยามว่าอะไรดี
อา
อ่า เลิศ ตลกเลิศเป็นบรรยากาศอย่างเฮฮาแล้วก็เป็นบรรยากาศที่มีทั้งการเรียนแล้วก็ความสนุกไปด้วยกันค่ะ
โอ้โฮ มีอะไรที่เป็นวีรกรรมเด็ดๆไหมที่แบบถ้าเกิดรุ่นน้องรู้แล้วเนี่ย